โอเค ผ่อนคลายแม่ ไม่ต้องเกร็งเด้อ สบายสบาย อ๋อ แถมมาหน่อยคนพามา ผ่อนคลาย โอ้ เป็นไง จะได้ขับรถ
ขอบคุณค่ะ
เบาๆ สบายๆ อ่ะ ยืนขึ้นอีกสักหน่อย ขอปรับท่านี้หน่อย อ่ะ กระเป๋าวางลงก่อนนิดนึง วางไว้ มือประสานกันไว้ท้ายทอย จะช่วยให้หลังไม่ค่อม ให้มันหายใจโล่งๆ
โอ้ย
เป็นไง ลั่นปั๊บเลยไหม
ค่ะ
มีแฮงบ่บัดนี้
มีแฮงหลายหลาย
ขับรถเดินทางปลอดภัยแม่
จ้า ว่านัดคุณหมอ 10 โมงมาได้คิวแรก
ทำให้ถึง 2-3 ชั่วโมง
ขอบคุณค่ะ
โอเค คุณแม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
จ้า
จ้า
ลูกสาวก็อยากมาอยู่
ลูกสาวคนไหน
ลูกสาวคนที่เขาทำงานอยู่กาตาร์
คือ